สลามและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เราพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่หาดตะโละสะมิแลนะครับ ระหว่างทางนะครับ ก็มีร้านกาแฟร้านหนึ่งนะครับ อยู่ริมชายหาด สวยงามมากกันเลยทีเดียวนะครับทุกคน ซึ่งบอกได้เลยว่าเป็นร้านสไตล์บ้านๆ อาหารอร่อยราคาประหยัดนะครับ ราคาถูกมากเลยนะครับทุกคน
นี่ครับ ชาดำเย็นนะครับ เป็นเมนูโปรดของแอดเลยนะครับ ก็ไปที่ไหนก็นี่ชาดำเย็น หรือว่าชาดำเย็นที่เนี่ยรสชาติเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาลองชิมดูนะครับทุกคน บอกได้เลยนะครับว่าราคาตรงนี้นะครับ ถูกมากเลยนะครับ นี่ลองชิม บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ชื่นใจครับ อร่อยมากนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูราคาแล้วนะครับ จะตกใจนะ เพราะว่าราคาที่นี่ถูกมากเลยนะครับ เมนูชิ้นต่อไปนะครับ ไก่นะครับ เราจะมาชิมไก่นะครับ นี่ สองชิ้นแค่ 29 บาทเท่านั้นเองครับ บิสมิลลาห์ อื้อหือ อร่อยครับ ตั้งนี่แล้วก็ให้เพื่อนกินต่อครับ เมนูต่อไปนะครับ เนี่ย ลูกชิ้น นี่ เมนูที่นี่ซิกเนเจอร์เลยนะครับ ซิกเนเจอร์เลยลูกชิ้น อื้อหือ อร่อยครับ ต่อไป ซูมมาใกล้ๆเนี่ยว่ามีอะไรบ้าง ไม่รู้เหมือนกัน นี่ อื้อหือ โอเคครับ เพื่อนๆที่มาตะโละสะมิแลเต็มปาก <laughs> ก็สามารถที่จะแวะมาที่นี่ได้นะครับ บรรยากาศดีมากเลยครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูบรรยากาศ
เพื่อนดูบรรยากาศ Kalau tengok ni, you nampak ni, ko yo yo ni.
Ako.
Ko yo. Ha. Apa dia kau?
ตอนนี้เราอยู่ที่ Di DATOK coffee and Bar นะครับ วันนี้นะครับก็เราเชิญทีมอาวุโสนะครับ มาทานไก่แล้วก็ลูกชิ้นนะครับ วันนี้ที่ Di DATOK B Coffee and Bar นะครับ ก็ถือว่าบรรยากาศใช้ได้เลยทีเดียวนะครับทุกคน ก็สำหรับเพื่อนๆที่มาเที่ยวที่ตะโละสะมิแลนะครับ แวะมาที่นี่สามารถที่จะแวะมาทานน้ำชากาแฟแล้วก็ทานขนมได้ทุกคน บรรยากาศดีมากเลยครับ นี่ครับเพื่อนๆ นี่ บรรยากาศดีมากเลยนะครับทุกคน ก็เพื่อนๆที่มาที่ตะโละสะมิแลนะครับ สามารถที่จะแวะที่นี่ได้นะครับ เดี๋ยวพิกัดแอดจะลงไว้ใต้โพสต์นะครับ โอเคครับ Weh, mari mano ni? Heh? Mai sekali ni. Abe duk mano?
Bokah Mak Jenak.
Apo?
Bokah Mak Jenak.
Bokah Mak Jenak. Abe?
Tuyong. Tok Jong,
ya. Tok Jong. Oh. Pah, pakcik? Ya, ya.
Pakcik tak ado, abe ado. Pakcik tak lagi.
Lepas tu lagu mano dio makan sini, sedap tak? Sedap. Tu. Lipat seno ni duk?
Lipat seno.
Ya. Gapo? Pakcik basak gapo?
Bokah Mak Jenak.
Bokah Mak Jenak.
Kenal tak?
Tak.
Ado lah peti lo kamu. Tuyong ครับ Tuyong.
Oh, duk Tuyong ni. Duk mano Tuyong?
Tok Jong, Walo.
Oh, duk Walo deh. Ni belah ile.
Ni, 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 ni.
Dah.
Kak ni, ni, ni.
Kena Sota Kasim.
Kak ama ya.
Oh, ya, ya. Kena laksa dia tu nah. Kena laksa. Kena laksa dia tu.
Boleh, boleh.
Ya, ya.